สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง Need to Know นะครับ คุณผู้ชมครับ หลายๆ คนนะครับ เวลาที่อยากจะเอารถไปหลบแดดที่มันร้อนๆเนี่ย ก็มักจะเลือกเอารถไปจอดไว้ใต้ต้นไม้ใช่ไหมครับ ผมเองก็เช่นกันครับ แต่ก็เพิ่งจะมารู้ครับว่าจริงๆ แล้วเนี่ย การจอดรถใต้ต้นไม้มันส่งผลเสียต่อสีของรถเราได้มากมายเหลือเกิน จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไป Need to Know กันครับ สาเหตุแรกนะครับที่เราไม่ควรจอดรถใต้ต้นไม้ก็คือ บนต้นไม้อาจจะมีนกและมูลนกเนี่ยแหละครับ มักจะมีฤทธิ์เป็นกรด ถ้าเกิดว่านกบังเอิญปล่อยมูลใส่เรา แล้วเราปล่อยทิ้งไว้จนแห้งเป็นเวลานานแล้วล้างไม่ออก จะทำให้สีรถด่างได้ครับ ยางต้นไม้นะครับ ต้นไม้บางชนิดจะมียางที่สามารถร่วงหล่นใส่สีรถได้ ซึ่งยางที่ว่านี้นะครับ นอกจากจะยากต่อการทำความสะอาดแล้ว ยังสามารถทำให้เกิดรอยด่างที่ขจัดไม่ออกได้อีกด้วยครับ ยิ่งกว่ายางครับ ผลจากต้นไม้ครับ ต้นไม้บางต้นจะมีดอกผลนะครับ ที่มีความแข็งมากพอนะครับ ถ้ามันร่วงหล่นมากระแทกรถนะครับ รถก็จะเสียหายได้นะครับ โดยเฉพาะผลที่มีขนาดใหญ่และก็มีน้ำหนักนะครับ อาจจะทำให้รถเกิดรอยบุบได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผลที่ไม่สุกหรือว่ามีความอ่อนนิ่ม อันนี้ก็จะทำให้รถเราเลอะเทอะเปรอะเปื้อนนะครับ ร้ายกว่านั้นครับ ถ้าเกิดว่าเป็นผลไม้ที่มีเนื้อที่มีฤทธิ์เป็นกรด กรดนั้นก็อาจจะทำลายสีรถได้เช่นกันครับ ถัดไปครับใบไม้และก็กิ่งไม้นะครับ ถึงจะมีขนาดเล็กแต่ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ เพราะว่าการที่ใบไม้ขนาดเล็กจำนวนมาก ร่วงหล่นเข้าไปอยู่ตามซอกต่างๆของตัวถังรถ โดยเฉพาะซอกตามฝากระโปรงหน้า ก็ยากมากๆครับต่อการเก็บทำความสะอาด ถ้าปล่อยทิ้งไว้จนเน่าเปื่อยก็จะเกิดเป็นคราบที่ทำความสะอาดยาก หรืออาจไปอุดตันท่ออากาศของระบบแอร์หรือไส้กรองอากาศได้ อันนี้ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามพวกเราได้นะครับ ทาง Autoinfo Online วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ